สวัสดีครับพบกับเราในรายการจะไม่รู้ตอนนี้กำลังจะลงมาเข้าเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้เข้าเลย นี่วิธีเข้าแล้วพอเราเข้านะ เขียนว่า L O G อยู่ไหนเนี่ย G I N เอ้ยทับก่อนนะครับ ทับ L O G I N แล้วก็ password ตัวเอง
เราจะมารีวิวลายเกม LINE Rangers นะครับ เดี๋ยวแจกแจก ไอ ดี นะครับแจกไอ
แต่แต่คนที่เข้าใหม่ก็
ดี
แปดเก้า เขียนว่าทับ login แล้วก็ตามด้วย อีเมลแล้วก็ password นะครับ อยากเข้าแล้ว แล้วเมื่อคุณจะเข้าเกมกดไปเลย รอ มาแล้วมาแล้วตอนนี้มีสองคนนะครับคนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดสิบหกคน ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยวิวไม่ใช่ร้อยล้านนะ นั่นมันวิว ฉลองครบรอบหนึ่งร้อยล้านวิว อันนี้ของเราฉลองครบรอบ
โซ่ร้อยล้าน
สองร้อยกว่าล้านแล้ว ตอนนี้ คนไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่ดูนะครับ วีอาร์โซ นอกโลกแล้วก็ดัง
นอกโลก
นอกประเทศไทยแล้วก็นอก นอกต่างประเทศ เพราะว่าไทยมีประชากรหกสิบสี่คนแต่ วี อาร์ โซ สองร้อยกว่าวิว
สี่คนไม่ได้
หกสิบสี่หกอะไรนะหกสิบสี่ล้านคน ประมาณเนี้ย ถ้าเป็นมีประเทศหนึ่งอ่ะที่ทำนายได้แม่นหมอกทุกหลังเลยที่ประมาณแค่นี้ มีประเทศหนึ่ง อุ้ย ไอ้ ไอ้อาจจะแค่หกล้านสี่แสนประมาณนี้แต่วิวมันไม่ได้แบบเขาบอกทุกหน่วยเลยอ่ะ
เข้าเข้าไม่ได้เข้า
ไปเอ้ยอะไรเนี่ย
มารีวิวเกมไลเจอร์
ไปนะครับ ไป ตอนนี้เราไม่รีวิวนี้เรามารีวิวนะครับ ใครชอบกดไลค์ถูกใจกด subscribe มาสับตะไคร้ เลยขึ้นมาสูงแล้ว ยากยาก เย้ซีนขึ้นมาถึงสุดแล้ว ซีน
ซับก่อน
ขึ้นขึ้นตรงนี้มาสุดแล้ว ไม่ใช่สับตะคอสนะสับตะไคร้บางคนก็อาจจะพูดอยากไปนิด ตัด เนี่ยแล้วเหลืออีกสอง ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่อีก
ไปวัน
ไม่ใช่อีกยี่สิบวินะ ของงงเฉย อ้าวออกไปหนึ่งคนแล้ว
ฮะ มันจะมีเวอร์ชันอัปเกรดล่าสุดอะสองจุดสองจุดศูนย์
อ่าเสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง นี่คืออะไรอย่างไรเรนเจอร์
อืม อืม ผมมีซอนทรงเสน่ห์นะครับร่างของมาเซซอนหาเซนเฉย แล้วก็มีเซเซนพายุนะครับแต่ร่างสุดท้าย
ใช่ เอ้ยสิบเอ็ดคนแล้ว
ก็ แต่ตอนที่มี skill อันนี้สิบเลเวลสกายซูเปอร์
นะครับ
skill
อย่างที่คุณเขาบอก
อย่าลืมกับ
นี่คือรากไทย เราควรทักทายว่าเขาสบายดีไหมทำเพื่อ อืม
Give me how are you
เฮ้ยเริ่มแล้ว สามสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งเริ่ม นี่เริ่มแล้วครับอืม
ยังไง
อืมไง เซฟน้ำหล่นใส่
ไม่ไม่เห็นหายเลย
ไม่รู้อะ
วันนี้เป็นวันของ
บ้าอะไรวะไม่
ซุปเปอร์รีโอนา
นี่ไง ครับเนี่ย มันหาย เซฟ
หลังสุดท้ายแล้วเหรอ
เนี่ยมันหาย เมื่อกี้มันแหลกสมองไม่เห็น
จากไร
นี่นะครับอ้าแพ
อาจจะเล่นซุปเปอร์รีโอนานะครับ
้
หาเล่นได้เลยครับวันนี้ตอนนี้และชั่วโมงนี้
ทีนี้มันก็จะให้บินมาดูนะครับ แต่มันอาจจะมั่วๆแล้วพอบินเสร็จมันก็จะเด้งออกให้ เพื่อเป็นกรณีดี แต่ไม่อยากให้มันเด้งเลย ขอให้เซิร์ฟมันปรับปรุงเร็วๆนี้เถิด แล้วขอให้ทุกคนสับตะคอสมาสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ถ่ายแบบคนไม่ได้ถ่ายแบบนี้ อุ้ยตอนนี้เหลือเจ็ดคนตอนนี้ผมเป็นกรรมการกำลังดูอยู่ นะครับ
ได้ด้วย
เราถ่ายรายการด้วยโมบิเซน เดี๋ยวเราผมจะมารีวิววันหลัง
ไปกันเป็น ดูคลิปเททีของพวกเราอย่างนิวเคลียร์นิวเคลียร์
ดูไม่ได้จ้า
ก็โหลด
โอ้ซับก็ไม่ได้ถ่ายด้วยพี่ออมถ่ายนี่ โอเคตอนนี้วิ่งได้แล้ว ตอนนี้ผมแพ้แล้วครับ มันก็จะให้วิ่งดูแบบประมาณนี้ ห้ามไปไกลจากอันนี้ครับ โอ้ชิต โอเคครับเด้งแล้ว
มีเพื่อนมาช่วยนี่
ขอจบรายการเพียงแค่นี้ ตอนนี้
ผมมีเอ เค ด้วยนะครับ
ครับ ลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ